Health is Wealth Group ก่อตั้งโดยศาสตราจารย์พิเศษดรยงยุทธสารสมบัติ และศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุทธิพันธ์สารสมบัติ ศาสตราจารย์พิเศษดรยงยุทธสารสมบัติ เคยดำรงตำแหน่งปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี เลขาธิการคณะรัฐมนตรี และวุฒิสมาชิก ศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุทธิพันธ์สารสมบัติ เคยดำรงตำแหน่งรองคณบดีฝ่ายวิจัย คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล และนายกสมาคมโรคภูมิแพ้ และวิทยาภูมิคุ้มกันแห่งประเทศไทยสองสมัย Health is Wealth Group แบ่งกลุ่มธุรกิจเป็น สาม กลุ่ม คือ กลุ่มอสังหาริมทรัพย์และอุตสาหกรรม กลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภค และกลุ่มที่ปรึกษาบริหาร ตัวแทนการค้า และกฎหมาย โรงงาน Health is Wealth เป็นโรงงานผลิตผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพทั้งชนิดน้ำ ชนิดผง และชนิดแคปซูล ภายใต้สโลแกน Health is Wealth Group เราผลิตผลิตภัณฑ์คุณภาพเพื่อสุขภาพ ตั้งอยู่บนพื้นที่มีลักษณะรอบล้อมด้วยต้นไม้และสายน้ำแม่ลาว มีธรรมชาติที่สวยงาม ปราศจากมลพิษ Health is Wealth ให้ความสำคัญในทุกกระบวนการ ตั้งแต่การคัดสายพันธุ์วัตถุดิบ การเพาะปลูก การเลือกเก็บเกี่ยวในช่วงที่สมุนไพรให้สารออกฤทธิ์สูง การตรวจวิเคราะห์ป้องกันสิ่งเจือปน ปราศจากสารเคมี โรงงาน Health is Wealth ได้รับการรับรองคุณภาพมาตรฐาน การผลิตจากหน่วยงานทั้งในประเทศและต่างประเทศ ได้รับอนุญาตการผลิตจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาของประเทศไทย ได้รับการจดทะเบียนเป็นโรงงานผลิตอาหารที่ได้มาตรฐานจากอย.ประเทศสหรัฐอเมริกา และส่งสินค้าไปจำหน่ายยังประเทศสหรัฐอเมริกาด้วย ได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี ระดับดีมาก และมาตรฐาน เอช เอ ซี ซี พี วัตถุดิบและสมุนไพรที่ใช้ควบคุมไม่ให้มีการใช้สารเคมี และได้รับประกาศนียบัตร จี เอ พี Good Agriculture Practice จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หรือใช้หลักปฏิบัติ จี เอ พี ควบคุมการผลิตโดยนักวิทยาศาสตร์การอาหารระดับปริญญาเอก ภายใต้การแนะนำของแพทย์แผนปัจจุบันระดับศาสตราจารย์ และแพทย์แผนทางเลือก รวมทั้งเภสัชกรแผนโบราณ ได้รับอนุญาตให้ใช้เครื่องหมายรับรองฮาลาล จากสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ผลิตภัณฑ์ของ Health is Wealth Group มีการทำ Fingerprint ของผลิตภัณฑ์ที่คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพื่อควบคุมคุณภาพการผลิตให้คงที่
โรงงาน Health is Wealth เป็นโรงงานผลิตผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ เริ่มจากเมื่อปี สี่สิบ นะครับ มีสายการผลิตที่เกี่ยวกับอาหารสุขภาพ ทั้งเป็นลักษณะของ เครื่องดื่มที่เป็นน้ำ เครื่องดื่มที่เป็นผง เครื่องดื่มที่บรรจุแคปซูล ต่อมาเมื่อมีกำลังการผลิตเพิ่มขึ้น ทางบริษัทก็ได้ ขยาย สายการผลิตนำเครื่องไม้เครื่องมือที่มีความ การความสามารถในการทำงานเนี่ยเพิ่มขึ้นทั้งเครื่องมืออัตโนมัติและกึ่งอัตโนมัติ ปัจจุบันเราก็ถือว่าเป็นผู้นำในเรื่องของอาหารเสริมสุขภาพบริษัทหนึ่งของประเทศไทย ทางบริษัทเองก็มองถึงความปลอดภัยของผู้บริโภคก็เลยต้องนำระบบคุณภาพที่เพื่อให้ให้อาหาร ที่เราผลิตขึ้นมานะครับมีความปลอดภัยต่อผู้บริโภค ในอนาคต บริษัทก็ยังคงมีการพัฒนาวิจัย ต่อไปอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ได้ผลผลิต ได้ผลิตภัณฑ์ที่ดี ที่ มีประโยชน์ต่อผู้บริโภค ที่สำคัญที่สุดของ อันหนึ่งของปฏิฐานของบริษัทก็คือเพื่อให้ผู้บริโภคเพื่อให้ลูกค้ามีความปลอดภัยในการบริโภค
โรงงาน Health is Wealth มีบ่อน้ำแร่ ซึ่งอยู่ในที่ดินมีโฉนด เป็นกรรมสิทธิ์ของบริษัทในเครือ ทั้งบ่อน้ำพุร้อนติดสวนลิ้นจี่ และสวนแมคคาเดเมีย และบ่อน้ำพุร้อนทองทิพย์ ซึ่งผลการตรวจวิเคราะห์ น้ำแร่มีคุณภาพตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุข ดังนั้น สมุนไพรที่ใช้น้ำแร่เป็นส่วนประกอบของการผลิต จึงมีคุณภาพและมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากกว่าสมุนไพรที่รดด้วยน้ำปกติ เช่นน้ำคลอง น้ำบ่อ หรือน้ำประปาทั่วไป การวิจัยและจดสิทธิบัตร Health is Wealth Group มุ่งเน้นการศึกษาวิจัยคุณภาพผลิตภัณฑ์ก่อนผลิตจำหน่าย และได้ยื่นจดสิทธิบัตรเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สมุนไพรต่อกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์หลายสิทธิบัตรดังนี้ สิทธิบัตรการสกัดสารออกฤทธิ์จากสมุนไพรคาวตองหรืออื่นๆ โดยวิธีใช้ชีววิธี ร่วมกับการสกัดด้วยตัวทำละลาย และสิทธิบัตรสมุนไพรสกัด ปรับระดับสมดุลของน้ำตาลในเลือดมนุษย์ ปัจจุบันใช้ประกอบการผลิตผลิตภัณฑ์สูตรต่างๆ เช่น ทองเนื้องาม คาวาริ เฮคาร่า ฮุตตาพลัส เฮอร์บี้อุตตา อุลตรากลูแคน สิทธิบัตรสมุนไพรสกัดผสมน้ำผลไม้เพื่อสุขภาพที่มีสัดส่วนเฉพาะเจาะจง ปัจจุบันใช้ประกอบการผลิตผลิตภัณฑ์ฮอร์โมนทดแทนเพศหญิง เช่น ปอมมี่โรส โกลเด้นเอจ เฮอร์บินีน พูริกา สิทธิบัตรนวัตกรรมการใช้สมุนไพรสกัดเพื่อฟื้นฟูสุขภาพทางเพศของชาย ปัจจุบันใช้ประกอบการผลิตผลิตภัณฑ์สำหรับสุภาพบุรุษ เฮอร์โบ และเฮอร์โบเอ็กซ์ เฮอร์บอง และเฮอร์บองเอ็กซ์ มานพ และมานพเอ็กซ์ รวมทั้งผลิตภัณฑ์กาแฟผสมสมุนไพรสำหรับผู้ชายด้วย สิทธิบัตรการสกัดชา หรือสมุนไพรเพื่อผลิตเป็นของเหลวเข้มข้นสูงพร้อมเจือน้ำดื่ม ปัจจุบันใช้ประกอบการผลิตสมุนไพรเข้มข้นสูตรมิราเคเล่ชนิดของเหลว เจอริดา การศึกษาวิจัยผลิตภัณฑ์ของ Health is Well Group ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ Health is Well Group คำนึงถึงคุณภาพมาตรฐานของสินค้าและความปลอดภัยของผู้บริโภคเป็นสำคัญ ดังนั้นก่อนที่สินค้าจะออกสู่ตลาดจึงมีการศึกษาวิจัยและควบคุมการผลิตผลิตภัณฑ์เพื่อให้มั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์มีคุณภาพและมีประสิทธิผลในการดูแลสุขภาพ ตัวอย่างเช่น การศึกษาประสิทธิผลของผลิตภัณฑ์สมุนไพรกับผู้ป่วยเบาหวานในอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย ติดต่อกันเป็นระยะเวลา สี่ ปี โดยดร.สมชายจอมดวงเป็นหัวหน้าคณะการศึกษา การศึกษาเรื่องการเปรียบเทียบความสามารถในการกระตุ้นการออกฤทธิ์ระหว่างสมุนไพรสกัดสูตรส่วนผสมของ Health is Well Group เปรียบเทียบกับ Sildenafil Viagra โดยรองศาสตราจารย์ดร.ปรัชญาคงทวีเลิศ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผู้ได้รับรางวัลนักวิจัยดีเด่น สาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์ของสภาวิจัยแห่งชาติ เป็นหัวหน้าคณะศึกษา การวิจัยเรื่องการศึกษาเปรียบเทียบคุณสมบัติของฮอร์โมนทดแทนในเพศหญิง เพื่อยืนยันว่าผลิตภัณฑ์สมุนไพรสกัดของ Health is Wealth มีคุณสมบัติเป็นฮอร์โมนทดแทนเพศหญิง และมีความปลอดภัย แม้จะบริโภคสูงถึง ห้าสิบ เท่าของการบริโภคปกติ ศึกษาโดยรองศาสตราจารย์ยุทธนาสมิตะสิริ อดีตคณบดีมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง การศึกษาผลการทำลายเซลล์มะเร็งของยาหรือสมุนไพร สิบห้า ตำรับหรือชนิด ผลจากการศึกษาปรากฏว่า สมุนไพรสกัดสูตรส่วนผสมของ Health is Well Group สามารถทำลายเซลล์มะเร็งตับ มะเร็งกระดูกอ่อน และมะเร็งเม็ดเลือดขาวในหลอดทดลอง ได้ดีกว่ายาหรือสมุนไพรตำรับอื่นๆ รวม สิบห้า ชนิด หรือตำรับ ศึกษาโดย รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปรัชญาคงทวีเลิศ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ การศึกษาเรื่องประสิทธิผลของผลิตภัณฑ์สมุนไพร ซึ่งมีวิธีสกัดต่างกัน ต่อการทำลายเซลล์มะเร็งตับ ซึ่งผลการศึกษาปรากฏว่า สมุนไพรชนิดเดียวกัน แต่วิธีสกัดต่างกัน ให้สรรพคุณต่างกัน โดยผลิตภัณฑ์ของ Health is Well Group มีประสิทธิภาพในการทำลายเซลล์มะเร็งตับ โดยไม่ทำลายเซลล์ปกติ โดยมีศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์สมศักดิ์วรคามิน อดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุข เป็นหัวหน้าคณะศึกษา จากข้อมูลที่กล่าวข้างต้นยืนยันได้ว่า Health is Well Group เป็นโรงงานผลิตผลิตภัณฑ์คุณภาพเพื่อสุขภาพ ที่ให้ความสำคัญในทุกกระบวนการผลิตตามมาตรฐานระดับนานาชาติ โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้บริโภคเป็นอันดับแรก Health is Well Group เราผลิตผลิตภัณฑ์คุณภาพเพื่อสุขภาพ